เฮ้ย
ใครเชิญเองเข้ามาในบ้าน
ก็ไม่มีใครเชิญ
เข้ามาทำไม
มาหาลูกสาวแม่ง
ลูกกูไม่ได้ชอบมึง
แต่ผมชอบ
ถามจริงๆนั่งให้ท่าเขาเหรอลูก
เปล่าเลยค่ะคุณแม่หนูนั่งอยู่แล้วมันก็มาเดินมาใกล้หนูแล้วมันก็มาปั้มหนูหอมหนูอย่างเงี้ยค่ะแม่
โดนหรือเปล่า
โดนตรงนี้ตะกะจี้หมดเลย
มึงกล้าโดนลูกกูเหรอ ไปทำไม
ปิดประตูเล่นทั้งแม่ทั้งลูก
ไอ้นี่ใจกล้าน่าดู
ทำไมคนอย่างนี้แล้วก็มารักลูกสาวแม่ไม่ได้
มึงก็ส่งกระจกเข้าป่ะ
ฮะ
ถามจริง
อะไรนะ